ใจยังบางบ่ไหลนั่งบ่ลอยใจยังบางบ่ไหลนั่งบ่ลอยเด้อเพียงตะปล่อยบ่ลอยปล่อยผู้สาวมักแต่เจ้านั้นละแฟนยับเกิดมักแต่เจ้านั้นละแฟนยับเกิดที่ต่อเธอคนเกิดตั้งแต่เดียวทันที คนอายที่บ่นอบ่พอคนงามสวยอำลามผู้งามอย่างอายดี เงินบ้านบ้านไอ้ว่าบ่มีบ่มีสวยแบบนี้นั่นล่ะผู้สาวบ้านเราเป็นงามยามจะเป่าว่าลายใจเอ้ยปากไหนฟังอายก็แน่ผู้สาวบ่เล่นนายออกไปชั่วคราวมาคุณผู้สาวคนดีแท้ ทีมงานมาดูระบบไฟข้างหน้าให้หน่อยนะครับทีมงานเบิ่งระบบไฟข้างหน้าให้ผมหน่อยเด้อ ขอกระเจงแถลงฟังไอ้ก่อนขอกระเจงแถลงฟังไอ้ก่อนหลักกันว่าเธอจะลงกับไอ้ไปใจไหลผู้สาวอยู่กับเจ้าเป็นกับเจ้านั้นบ่แม่นคำตัวที่ในใจเกี่ยวชั่วบ่แม่นหัวลงบ่ ปานบ่ดอผู้สาวโบราณตาเธอคุณตาหัวใจบ่มีไฟต่อเธอเธออย่าเอิ้นไล่ใจได้บ่ยามใดน้องสิเอิ้นจนคอแห้งแล้งใจมันแลงกับเจ้าแต่ข้าวแรกเจอน้ำตะเดฟังแล้วก็เว้าแฟนแฟนว่าเขาคายไล่ใจดอกเด้อบ่แม่นแฟนเอ้ยแฟนผู้สาวอาย ไอ้เด้อ นา ขอบคุณพี่น้องสกลนคร พี่น้องอุดรน้ำ ของฟังแล้วก็เจอได้น้องของฟังแล้วก็เจอได้น้องไปของเจ้าเจ้าแบบไม่แบบไปแบบใจบ่ไม่ปานนั้นโอ้เดี๋ยวหน้าตาเนี่ยแม่นบางคนที่ยังตัวตนไล่เมื่อน้องดูให้ยังตัวตนไล่เมื่อน้องดูไม่ บอกเขาคายมาลายใจ ดอกเด้อน้อง ขอบคุณคุณแม่น้อยอุดรน้ำเด้อ ขอบคุณพี่น้องหนองคาย ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับแม่เขาทุกทางพี่น้องติดตามทางช่อง YouTube นำเด้อ ยอมแพ้ทุกทางแล้วล่ะ วาสนาแค่ได้มาพบกัน ลิขิตมาสั่งให้มาหูจักบ่นั้นความสัมพันธ์เลื่อนกันไปต่อบ่ได้ หากก็ได้แต่คำนั้นแล้ว พอแล้วเช็ดน้ำตาบ่ไหว เอาข้างตายจากน้องลำใจ คนเคยใช้ถ้อยคำว่าจบ ลงทุกเวลา หาของฝากกับเบิดปัญญาเรื่องของเอาเบิดน้องที่เบาเฮากับบ่ตรงขึ้นตะลมมาลาลอยมันแห้งทักเกี่ยวเปิดเจ้าบ่เห็นคนตาเขาภาษาอะไรไปสู่อย่างวันมาก่อนปวดลาวบ่อาจหัวแข้งขา ที่ให้เอายังมาสู่กับฉันคนใหม่ เป็นเขาเอาใจยอมตรงกันจังทุกวันเหมือนปากแล้วตั้งแต่อายออกจากกันปันยินดีกับเขาก็นะฮักเขาเป็นปลายทาง บอกว่าบอกพังเส้นทางห่างไกลเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนก็ต้องไกลทางคนละชั้นเทียบกันบ่ได้แพ้เขาทุกทางบวกลบกระโจกทุกทางทุกทางอะไร ประมาณ ที่เมื่อนี้อายเป็นผู้ว่าใช้ว่าเกี่ยวเงินถ้าเกิดคนเจ้ามันเป็นเงินคนมองเอารถน้องให้มันจังสมใจตามสบายเอาเลยเดี๋ยวนั่งบอกขังกับเจ้าน้องกับเขาเป็นคนเป็นหันทำไมตั้งหลายผสมเจ้าที่ยังได้ยังเรื่องเจ้าขังเป็นบทแก้วโมหะ วาสนาโชคชะตามาแค่นี้เจ็บแล้วเต็มที่ได้ทำที่หัวใจสุดท้ายคนไทยก็เป็นไปไปแต่เขาทุกทางแล้วอายที่คนเวลา มันแก่นเด้อ นะ หัวฟังในพ่อเป็นสิ่งพ่อที่พ่อเพื่อนแม่นะคุณพ่อรุ่นพ่อตามไปแอบโบงทั้งโตแม่นบ่มีทักมีได้แค่นักละอายคนนอกทักอายเป็นเอา แล้ว ผู้ใดปรบมือให้เบิดหนี้เบิดสินงวดที่มา <laughs> เป็นจังได08อ่ะ
08 กับ 417
ใส่หนี้เขาเบิดไป <laughs> ก่อนอื่นครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์กราบสวัสดีพี่น้องชาว หนองเม็กพี่น้องหนองหานพี่น้องอุดรธานี สวัสดีครับกะลี
วายไม่ออกต้น
ไม่ออกเตะ
ไม่ออก
โอ้ยนักเหรอเนาะสู้อย่างมากเนาะ
อันไม่ออกครับนี่
เป็นอย่าง
ไม่ออกกอง
โอ้ยวันนี้มาให้กำลังใจหลายแห้งพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ยยินดีต้อนรับเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่
เนี่ยค่ะขอบคุณเจ้าภาพบ้านไทยบ้านเด้อ
ครับ
ที่งานที่จ้างสนองว่า
กำลังสีจ้างเป็นบ่
เออแม่
กำลังสั่งใจอยู่ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับให้กำลังใจทีมงานสร้างเหล่าเรื่องศิลป์หมอลำน้องใหม่หมอลำปีแรกหมอลำเงินแสนกว่าบาทก็หอด200,000
ค่ะ
แต่ว่าขันสอดแจ้งเสียวน้ำสองส่วน เอาฝากการแสดงนะครับฝากรูปแบบการแสดงในฤดูกาลนี้พี่น้องไว้น้ำเด้อนะครับหมอลำน้องไม่พี่น้องทางอุดรซอยเชีย89 80% ประมาณ 80-90%
ฝนที่ตก
หมายถึงว่าพี่น้องอุดรนี่จ้างทางเรา
โอ้
เดือนหน้านี่ไหลเงี้ยมาเลยมิตรอุดร
ค่ะขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันขอพระยาประธานอภัยในห้าเสียงรบกวนพี่น้องไทยบ้าน
ใช้บ้านเลย
ไทยบ้านนี่นะ ปีละเทียนเราเด้อลูกพี่พวกเราเด้อ
เอิ้นเพิ่นมามวนน้ำกันมารบกวนน่ะ
ขออนุญาตขออภัยอาจจะเปิดคอยกันว่าคือทางคอยแท้เปิดเพลงเขาอยากไรเนาะโอ้ย
เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆกำลังใจกันมื้อนี้ฟังลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่น
แม่นครับวันนี้
นำเสนอพี่น้องในท้องเรื่อง
ตามไหลหงข้อง โอ้ย
เพราะท่านได้จบเนาะเรื่องนี้ เอ้ย เห็นบ่คือบ้านคือเมืองเด้ทั้งหนองเมฆทั้งหนองหานนี่
แม่น
บ่นี่บางเว้นนี่ปูสาด การจองสาดนี่คนละเอ้ย
เอารูปของมาติดความ
บ่มาแล้วย่านจำบ่ได้ย่านจื้อสาดเจ้าของบ่ได้
เดี๋ยวจะถามว่า ซุ่มมันซุ่มมาจองเนี่ยมาไป
มาแล้วมาแล้วครบหมดแล้ว
มาไหนเป็นบอครบคนไหนเป็นบอ
หัวท่านเศร้านอกจากรถแห่มากเนี่ยตื่นแล้ว
มันซุ่มมันยกมือขึ้นมันขออภัยพี่น้องว่า วงนี้ร้องเพลงซาก็เป็น
ฮะ
ร้องเพลงซาก็เป็น
ร้องเพลงซาก็เป็นเตยอย่างเดียวบ่
แต่ว่าร้องกับเพลงกัน
เอาร้องจากเพลงเนาะเอาฟังเพลงซานะครับผลงานเพลงที่มีความหมายขอบคุณพวงมาลัยอีแม่ เอ้ยขอบคุณน้ำใจพี่น้องมาก
จะมาหาเสียงพรรคเพื่อไทยในโรงเรียนได้หรือ คนละอันเรื่องวันดี
หนึ่งผลงานเพลงช้าๆที่มีความหมายพิเศษคนที่เคยมีความรักทุกท่านนะครับ
พิเศษสำหรับคนลงพักก็แล้วกันค่ะ เฮ็ดดีเลยก็ได้ดี ไม่ห่างไม่ห่างไม่สบายให้เราได้
บุญอายบ่ลายดึงน้องบ่อยู่ บ่ได้เป็นผู้ ขออยู่ยังผู้
รีวิวรีวิว
แม่ออกไอ้แค่ดีนะเป็นทำบุญต่อไอ้ก็พอใจ แอบฟังทางเดียวเรื่อยไป บ่หวัง น้อง เป็นดี